ติดตั้งครั้ง
ครับ วันนี้
ติดตั้งง่าย
เจ้าของรถนะครับที่อยู่จังหวัด นนทบุรีนะครับ มาเปลี่ยน เทอร์โบน้ำมันคือรั่ว ด้านหลังนะครับ ตรงตูดน็อต ก็ มาลงมือเองเลยนะครับ เจ้าของรถแน่นอนนะครับ คือฝ่ายช่างของเราต้องยืนดูนะครับ เจ้าของรถ ทำคล่องนะครับ เปลี่ยนหลายครั้งหลายหนแล้วรู้แล้ว <laughs> ครับ โอเค อันนี้คือเป็น Toyota Vivo นะครับ Toyota Vivo ครับ ตัว4ประตูสีดำนะฮะ เจ้าของลงมือเองเลยมาวันนี้นะครับ มาขอเปลี่ยนเป็น อีก ตัวหนึ่งข้างหลังมันรั่วซึมนิดหน่อย แต่ก็เปลี่ยนแล้วก็โอเคแล้ว นะฮะน้ำมัน1ลิตรก่อนติดก็วิ่งได้ น้ำมัน1ลิตรก่อนติดวิ่งได้กี่โลนะครับ
13
13 กิโลนะครับ
ไม่เกิน 14
ไม่เกิน14ครับ หลังจากติดตั้งแล้วได้กี่โลลิตรครับ ติดตั้ง MSV เทอร์โบน้ำมัน
ได้ หลังจากติดตั้งครั้งแรกได้14กว่าค่อยๆขยับขึ้นมาเป็น15
ครับ
ยิ่งใช้ไปก็ กลายเป็น16 17ไปเรื่อยๆ
อ๋อครับ แล้วอัตราการเร่งแรงบิดแรง torque ครับ เป็นไง
ไหลลื่นไม่มีสะดุด
ไหลลื่นไม่มีสะดุดนะครับ
ไหลลื่น
อ๋อ
ไปนิ่มๆ
โอเค ยอมรับได้ใช่ไหมว่าเทอร์โบน้ำมันอันนี้ประหยัดจริงเสียงจริงของจริง
ถ้าถามว่า
ยืนยันได้ไหมครับ
ยืนยันได้ไหม
ครับ
ถ้าจะยืนยันกล้ายืนยันการันตี 100% แต่
อ๋อครับ
ถ้าจะให้ดีให้ชัวร์
ครับ
ต้องลอง
ต้องลองนะ
แล้วเมื่อลองไปแล้ว
โอเค ครับ
ก็จะเกิดความติดใจจะไม่ถอดออกแน่นอน
ครับ อ๋อครับ
เพราะต้องลองของต้องลอง
โอเคยืนยันว่าเทอร์โบน้ำมัน MSV นี่ประหยัดแน่นอนใช่ไหมครับ
ประหยัด 100%
ประหยัด 100% โอเคจาก
ช่วงยุคน้ำมันแพง
ช่วงยุคน้ำมันแพงนะครับโอเค
เชิญเลยถ้า ใครอยากรู้เชิญได้เลยครับ
ครับ ครับ โอเค ขอบคุณมากนี่การยืนยันของเจ้าของรถนะครับ โตโยต้า วีโว่นะครับ โอ